ทุกคนวันนี้นะโยซึโฮชิเปิดนะคะ แต่ว่ามันจะมีคาวดิโน่ด้วยเนาะ โยซึโฮชิก็คนเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะ อันนี้จะเป็น เบนนี่ฮอปเป้นะคะ House S House S นะคะ House H นะนี่เดี๋ยวเราดูกัน จริงๆอ่ะเขาให้เดินข้างในเลยทุกคน ฝั่งนี้มันจะเป็นคาวดิโน่นะคะ จะมีเบนนี่ฮอปเป้หลงเหลืออยู่แต่เรามา เขาเปิดให้ด้วยนะทุกคนวันนี้ มาเรามากินกัน นี่มาแล้วมาแล้ว House F นะคะ ใครที่แบบ เดี๋ยวดูหา House ก่อน House นี้เบนนี่ฮอปเป้โอเคเลยนะ ลูกใหญ่นะคะ นี่ดูลูก นี่ ดูลูกใหญ่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะ นี่ดู มีเพื่อนอุ้ยทุกคนนี่ ไม่มีคนเดินไงเอามาเปิดแล้วก็โหดูฝั่งโน้น นี่แหละคนเราอะอย่างที่รัฐบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเบนนี่ออกว้ายทุกคนนี่เบนนี่ฮอปเป้ ดีงามพระรามแปดทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมากับกล้อง มาค่ะต่อยังคงเป็นเสื้อตัวเดิมนะคะ เพราะเราจะทำ2คลิปมา เรามากินเบนนี่ฮอปเป้กันดีกว่า วันนี้เรารัดอยู่ที่ House F นะคะ เอ้ย H H นะคะ H ฮ่องกง ฉันไม่เคยผิดหวังกับเธอจริง คือมันฉ่ำแล้วก็ การกินที่ถูกวิธีก็คือ เด็ดใช่ไหม นี่เด็ดอย่างนี้แล้วกินอย่างนี้นะคะ ไม่ซูดไม่ได้ เบนนี่ฮอปเปะทุกคน มันไม่ผิดหวังอ่ะ แล้วมันก็มีลูกใหญ่ๆนี่ทุกคนดู ใหญ่มาก ดูฉันอยากจะอยู่ตรงนี้ กินแบบนี้ก็อร่อยแหละแต่มันจะไปหาเปรี้ยวไง ลูกมันใหญ่อ่ะ ขอเด็ดเลยนะ สะใจมากเลยอ่ะ คือไม่มีคนมาทางนี้ไงเขาอยู่กันริมนู้นหมด ลูกมันแดงอ่ะ แล้วขอกินสัก คน ลูกมันใหญ่มาก ครับ นี่เลย ลูกมันใหญ่แบบอยากจะตั้งกล้องมากเลยอะอยากไลฟ์สด ดูลูก ดูลูก <chuckles> อ่ะ ฝั่งนู้นเป็น น่าจะเป็นคาริโน่ แล้วฟังนะ มันมีแค่2ล็อก เป็นเบนนี่ฮอปเป้นะคะ เฮาเอฟนะ ดวงดีเหมือนกัน เขาเปิด คนดู คุณไม่รู้จะกินลูกไหน ดูตรงนี้ดิ มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ นี่ดู ตรงเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยเสียความรู้สึกตรงไหนรู้ป่ะ มันมีคลิปไอ้ แล้วไปกินอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ เราลืม กินหมดไปตั้งแต่เป็นสิบสิบลูกอะ เยอะมาก อ๋อ เอาคือแม่ อ๋อ เนี่ยได้ยินเสียงไหม แล้วรัฐลืมอะไรรู้ไหม รัฐกินไปตั้งเยอะเลยนะ รัฐลืมอัดคลิป พูดอยู่คนเดียว อ้าวไปดู อ้าว ไม่ได้ขึ้นอัด สวยมากอะ ฉันอยากกินให้หมดสวนนี้ ทำยังไงดี มีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ ดู กว้างนะคะ เดินเอ่ยอะไรเอ่ย ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะเดินสวนกันนะ เห็นไหม จ้องไว้ ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะเดินสวนกัน ว่าที่นี่ก็อยาก คน เขาก็อยู่ล็อก ล็อกใครล็อกมัน ไม่มาวุ่นวาย คน อันนี้กินไป2เฮาส์แล้วแบบ เดินไม่หมดทุกเฮาส์เลยนะ บอกอยู่ว่า เดี๋ยวจะไปไลฟ์สด นะคะ วันนี้เข้าเร็วนะ เข้าเร็วนิดนึง เข้ามาประมาณ ก่อนสัก10นาทีอะ อยากจะร้องกรี๊ดอะ มันสวยงามมาก แล้วแบบ กลับกล้องให้ดู ว่ารัฐอยากกรีดเพราะอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะคะ ให้ด้วยนะทุกคนนะ พอดีคนเดินมานะ เนี่ยทุกคนดูความแดงของมัน อันนี้คือสายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้นะคะ ที่แบบแดงมาก แดงแบบ แดงจนไม่รู้จะพูดคำว่าแดงแดงแบบไหนดีอะแดงแบบ คือแดงจริงๆ แล้วทำไมรัฐถึงไม่กินรู้ป่ะ ตอนนี้รัฐปล่อย <laughs> พลังก่อน พอรัฐจะทำคลิป2คลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน ไลฟ์สดว่าจะไม่กินขอเก็บอีกลูกนึง นี่ทุกคน เก็บไปกินในไลฟ์สดกันนะ โอเคนะคะ ไปเจอกันในไลฟ์สดนะทุกคน และขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นไงคะ อยากกรี๊ดไหมทุกคน เลือกเอาเลยค่ะ คุณจะเก็บลูกไหนคะ ดูสิคะ อย่างเงี้ย เนี่ย ไม่ต้องไปกระชาก ไม่ต้องไปอะไรของเขาเลยค่ะ คือบอกเลยว่ามันเยอะมากนะคะ นี่รัดเจอลูกใหญ่หนึ่งลูก เบนนี่ฮอปเปนี่คือใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราจับให้ดู นี่วิธีการเด็ดนะคะ ง่ายๆ นี่ เห็นไหม ใหญ่ไหม ใหญ่มาก เอาไปกินในไลฟ์ นี่ทุกคนดู เบนนี่ฮอปเป้ ใหญ่มาก การเด็ดนะคะ จับตรงนี้ไม่ต้องไปโดนลูกอื่นนะคะ ใครจะมาเที่ยวสวนนะคะ แนะนำนี่ แค่เนี้ย ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปกระชาก หรือไม่ต้องไปอะไรของเขาดูทุกคน อยากกรี๊ดไหม คือมันแดงแบบ แดงมาก คือรัดกินไปเยอะมากนะทุกคนนะ ขอพูดให้ฟังนิดนึง อยากให้ดูวิธีการเด็ด ให้ดูวิธีการกินนะคะ การเดินน่ะเนาะเนี่ยค่ะ ลูกแดงๆเนี่ย ถ้ามันมีเยอะขนาดนี้เราก็เอาเลือกลูกบนหรืออะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าไปโดนลูกอื่นเนาะ อย่าให้ลูกเล็กๆแบบนี้ร่วงเนาะ แค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะทุกคน รัฐจะฝากคลิปนะคะ เบนนี่ฮอปเป้นะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ แต่จะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวรัฐจะลงคลิป เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดนะ ไงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กลับหน้ามาหารัฐ